นี่คืออำเภอบุณฑริกนะครับเด้ออำเภอติดชายแดนไทยลาวครับผม นี่อำเภอติดชายแดนไทยลาวครับผมอำเภอบุณฑริกเด้อจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ครับผมวันนี้มาตลาดตาลีนะครับเด้อพ่อกับหมูปิ้ง Fc ครับผม อ่า มายังตลาดเมืองว่าตลาดใน ต่างจังหวัดที่คือตลาดในกรุงเทพเนาะครับผมมื้อนี้หมูปิ้ง Fc เลยมา เลาะ ตลาดตะลีเมืองนะครับเด้อ นี่คือว่าบุณฑริกอำเภอน้อยๆครับผม ติดกับชายแดนครับผม อืม ติดกับเมืองจำปาสักครับผมเมืองกุสุมาครับผมนี่อำเภอเล็กๆติดชายแดนครับผม เลยบุณฑริกไปนี่จะเป็นซ่องตาอูครับผม ซ่อง ตลาดพรปนครับผมซ่องตาอูครับผมแถวเลยไปนี่ครับผม เลยไปนี่ครับผมไปนี่นี่สิไปทางตลาดซ่องตาอูด้วยครับเออนี่ อำเภอน้อยๆครับผม อ่ามื้อนี้มาอยู่เทศบาล ตลาดสดเทศบาลตำบล บุณฑริก จังหวัดอุบลครับผมวันนี้ ครับมื้อนี้มาอยู่หน้าเทศบาลนะครับ เด้อ ครับก่อนอื่นก็กราบสบายดีนะครับ เด้อสบายดีครับผม สวัสดีนะครับ เด้อวันนี้มาขอกันนะครับ เด้อ หมูปิ้ง Fc นะครับ เด้อครับผม พาพ่อแม่พี่น้องมายังตลาดครับผมตลาดอยู่ อำเภอบุณฑริกนะครับ เด้อครับผม อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี อืม โอ้ครับผม อ๋อขนมอย่างน้อยเนาะ ขนมดอกบัวบ่ ครับผมพาพี่น้อง Fc มายังตลาดสดบุณฑริกนะครับเด้ออุบลราชธานีครับผม มีของขายหลายอย่างมากมายครับผม มีอาหารสดก็มีนะครับ เด้อครับผม ของตลอดคาเล่ก็มีนะครับ เด้อครับผม มีกุ้ง มีขนมครกนะครับเด้อขนมสูตรโบราณครับผม ขนมอย่างน้อยเนาะ ขายเห็ดเป็นขายแถวได้เห็ดนะ ครับผม โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ส้มตำยั่วๆเลยนะครับเด้อส้มตำยั่วๆอ๋อ เป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> ครับผม มันห้อยเอียงเออ เออ เออโอ้นี่ กบแหงเขียดแข็งครับผม ขาสี่ลังปังเลยครับผม ถุงละยี่สิบบาท ปลาซิวตากแข็งครับผมมีในง่าน้ำผม อันนี้ปู ก็เรียกปูยังไม่ขานปูฟู่บ่ โอ้ ใส่เพิ่นว่าเฮ็ดอยู่แถวไหนเพิ่นว่า โอ้กบ ผู้ใดอยากกบมานี่เด้อครับเด้อตลาดบุณฑริกนะครับเด้อ กบหน้าเด้อครับเด้อโลเท่าไหร่บ่ฮู้นี่ โลร้อยแปดสิบอ๋อมาเด้อพี่น้องเด้อไปแรกกบเด้อครับเด้อนี่ ผักสดเขาก็มีนะครับเด้อสดๆเลยนี่ครับผม มาจากสวนเลยนี่ <laughs> ครับผม ครับผมกบหน้าก็มีเด้อผู้ใดอยากได้กบมาเด้อครับเด้อตลาดสดบุณฑริกครับผมนี่ ไต่มาใหม่ๆมือขึ้นฝนตกเนาะ ไต่เบ็ดหรือไต่เอา โอ้ครับผมอืม ครับผม ผักสดๆเลยครับเด้อหวัดดีครับผม หวัดดีครับผมขายยังเนาะทางนี้เนาะ ครับผมอืม โอ้ปลามาได้ใส่นี่ โอ้เขื่อนสิรินธร ครับขอบคุณครับผมมาเด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้นี่ พี่น้องทั้งบ้าน ทั้งกรุงเทพกรุงไทยโอ้ปลาคอหน้าเนาะ โอ้ เห็ดปลาเพิ่นก็มีเด้อครับเด้อนี่เพิ่นเก็บมาใหม่ๆเลยนี่ มาอีกตอนแรกบ่เฮ็ดเพิ่นนี่ อืม ไปหาเองบ่
เฮ็ดหาเองเบิดครับ
อืมครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้เฮ็ดเด้อเด้อ มีคนมาถ่ายดูบ่ นี่ ปลาเสื่อนปลาเสื่อน เออมาเลยครับเด้อปลาสดปลาเสื่อมมันขายเป็นถุงมาแล้ว ถุงละร้อยโอ้ มันได้เขื่อนสิรินธรนะครับเด้อมาได้นี่ ตากแห้งก็มีสดก็มี เป็นแบบเอือบมาแล้วก็มีนะครับเด้อครับผม นี่ปลาร้ายั่วๆเลยครับนี่ของแท้แน่นอนเลยนี่ มาก็มีนะครับเด้อ ดูได้หูบ่ครับคือหยังนี่ครับผมนี่ ไผหูบ่นี่ สีเสียดเพิ่นว่าแม่น นี่อาหารสำหรับผู้เฒ่านะครับเด้ออาหารสำหรับผู้เฒ่า นี่ปูนปูนแดง มีหมากมีผู้นะครับเด้อมีกลอยก็มีนะครับเด้อ อาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาเนี่ย มีกลอย โอ้บักอือจะได้จะงามแท้ เออพันหยังนี่คือเป็นตาหักแท้ โอ้มันจะบึงกาฬโอ้ ตลาดบุณฑริกเข้ามีกอยเด้อนี่มีอื้อแบบ เพิ่งเคยเห็นนี่นี่ โอ้มันจะบึงกาฬเพิ่นบ่แถวแถวเพิ่นบ่พญานาคเพิ่นบ่ ที่แม่นบ่จักนี่เก็ดคือ พญานาคเนาะ โอ้เป็นจังได๋ค้าขายดีบ่คุมื้อ โอ้พอพอได้ได้เนาะ ครับผมหมูผักหญ้าเรางามขนาดเลยนี่ อืม แต่เว้นคนคือเงียบๆเนาะ บ่ มันหลายตอนไหนตอนแรกบ่ โอ้ อืม สมัยก่อนเนาะสมัยรถมีรถสองแถวเนาะคนลงเทือละเทือเนาะ ตอนนั้นลงมาจากกรุงเทพกรุงไทยลงสองแถวมา เดี๋ยวนี้บ่มีนะมั้งสองแถวอ่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นตะมั่นดีขนาดบักอื้อนี่ฟักทอง นี่ทางอีสานเพิ่นเรียกมันแก้วทางกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นเอิ้นมันเทศว่าซั่น อ๋อกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นเอิ้นมันเทศอีสานเอิ้นมันแก้วนะครับเด้อนี่บักสีดาเขาก็มีนะ บักสีดา อาหารพื้นบ้านนั่นแหละครับผมนี่ของปลูกเองเลยนี่อ้อยมื้อนั้น ของปลูกเองทุกอย่างเลยเหรอครับ นี่คือตลาดสดบุณฑริกนะครับเด้อครับผม อาหารหวานข้าวไม่เบิดทั้งนี้ของหวานครับผม แตงไทยก็มีนะครับเด้อลูกละสามสิบลูกละห้าสิบครับผม อันนี้ของหวานตัวนี้ขอหลอดซอง อืม ขอหลอดซองนี่ทำแปลงจากแป้งสิงคโปร์ ก่อนเพิ่นเอ็นแป้งสิงคโปร์ตอนนี้เฮ็ดอยู่ไทยแล้วครับผมเป็นแป้งไทยแล้วคู่มือนี่ เอ้ยนี่เป็นตังหักแห้งครับผมนี่ เป็นตังหักแห้งคือหนอนเนาะ อืม ครับผมมือนี้ตลาดก็คือเงียบๆแน่นะครับเด้อครับผม ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับเด้อมาซื้อสักของบ้านเฮาตลาดบุญทลิกครับผม พ่อกับหมูปิ้ง Fc นะครับเด้อครับผม นี่ปลาสดๆเลยปลาเขื่อนครับผมนี่ ปลาสดๆมาจากเขื่อนสิรินธรเลยครับ สดๆเลย อืม กลอยเฮาก็มีนะครับกลอยถุงบักใหญ่เลยนี่ กลอยอาหารพื้นบ้านนะครับเด้อมีขนมจีนมีทุกอย่างนะครับเด้อ คนกระทิงเงียบๆแน่ตอนนี้ตอนกลางวันครับผมประมาณเที่ยงๆครับผมตอนนี้ โอ้ นี่คือตลาดสดบุญทลิกนะครับเด้อ บุญทลิกนะครับเด้อ พอกับหมูปิ้ง Fc นะครับเด้ออ้าวย่างขอโทษครับผมขอโทษขอโทษ นี่ ย่างปลาปลาดุก ปลาหน้าแน่นอนนะครับผม แห้งๆเลยไปจะกินจะสมตำเนาะครับเนาะ กินจะสมตำเมื่อเท่านั้นเลย ปลาเฮาสดๆเลยหน่อยเนาะ สดๆเลย นี่ปลาดุกหน้านะครับเด้อนี่ปลาดุกหน้าครับผม ทางนี้ก็เป็นของขายแบบ ร้านคือร้านโชห่วยครับผมนี่ ครับผม นี่คือตลาดสดบุญทลิกนะครับเด้อ มีของขายทุกสิ่งทุกอย่างครับผม วันนี้มาพอกับหมูปิ้ง Fc นะครับเด้อ สวัสดีครับยาย <laughs> ดีไหมวันนี้ดีไหม เรื่อยๆเนาะอ๋อครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณครับผมยายก็สุขภาพแข็งแรงเหมือนกัน โชคดีมีชัยอย่าเจ็บอย่าจน มั่งมีสีสุขอ่าครับผม ถูกหวยเลยเบอร์ครับผมขอบคุณครับผม ครับผม สวัสดีด้วยครับเด้อกินข้าวบ่ <laughs> ครับผม โอ้นี่สุดนี่คืองามแท้นี่ โอ้สุด สุดล่ำสุดยังเลย ไปจังไดสุดงามมาทางนี้เด้อครับเด้อร้านนี้เด้อครับเด้อ นี่คือตลาดสดบุญทลิกนะครับเด้อครับผม เอา ขายมีแต่อาหารพื้นบ้านครับผม ไม่มีน้ำตาล ถุงละยี่สิบบาทครับผมมักลิ้นใหม่ก็มีนะครับเด้อใครอยากได้ในมาเลยเนี่ยตลาดบุญทลิกครับผม วันนี้มาทายทำให้พี่น้อง Fc เด้อตลาดชนบทครับผมอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเด้อ ขนมขบเคี้ยวก็มีขนม เฮ็ดมาจากป่าจากเขาก็มีนะครับเด้อ อืมเป็นตาแซ่บเนาะครับเนาะอาหารใส่ถุงครับผมถุงละยี่สิบสามสิบมีเบิดครับผม อืม ผม อืมร้านนี้ร้าน ขายต้มแซ่บครับผม นี่หมูเนื้อ หมูพ่วงครับผมหมูพ่วงใส่กรอกก็มีนะครับเรื่องด้านนี้เด้อ อืมหมูพ่วงหมูพ่วงก็มี นี่ร้านลูกชิ้นครับผม ไปเด้อเด้อครับเด้อบานนี่กลับบ้านแล้วเด้อครับมันบ่พอแล้วเด้อครับเด้อ อืม ผลไม้หมากยังคืองามเนี่ยหมากทันบ่เนี่ย เออสวัสดี ครับ อ่า ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เด้อบานถึงจะกลับบ้านนะครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปครับผมขอบคุณครับ